บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้คลาส eBay
ค่ะอีเบ
เหมือนเป็น Exclusive เลยนะ จองมาคนเดียว
ถูกต้องเลย
ไม่มีคนมา
โชคดีมาก
<laughs> มีคนมามีคนมาแจมนั่งแจมด้วยคนหนึ่งมาซ้ำแจม
ได้อานิสงส์
ของคุณเป็นผมอยากสัมภาษณ์ด้วยว่าเป็นเคสที่แบบทำมาประมาณกี่เดือนแล้วฮะ
ประมาณสองเดือน
ทำมาสองเดือนแล้วเนอะ แล้วคิดไงถึงมาอยากมาเรียนเพิ่มอ่ะเออ
มีปัญหาว่าคือได้ limit มาแต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาขาย
อ๋อ อ๋อ โอเค
โอ้
limit เท่าไหร่ละ
ข่าวดี
ตอนนี้ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบก็ถือยังไม่เยอะนะ แต่ว่ารู้วิธีขอเพิ่มอีกไหมอ๋อแต่ร้อยสี่สิบก็ยังคิดไม่แล้วคิดไม่ออกจะขายอะไร
ใช่
แต่ว่ารู้วิธีการขอเพิ่มอีกไหม
อ่ารู้
รู้แล้วนะ มีทั้งเบอร์โทร มีทั้งอีเมล เอาก่อนช่วงเช้าก่อนช่วงเช้าที่เราจะกัน เพราะว่าบังเอิญเป็นแบบคลาสคนเดียวเลย ผมก็เลยเจาะบางตัวเลยบางตัวก็ข้ามไป
อืม
การวิเคราะห์ได้อะไรเพิ่มไหม
ได้เยอะมาก ค่ะ
ไอ้คิดที่เราคิดไม่ออกตอนนี้เริ่มเป็นไงละ
เยอะมากคือตอนเนี้ยเริ่ม
แล้วจริงๆบาง tool มีนะ บาง tool มีอยู่แล้วเราใช้ครบไหม
ไม่ครบ
เออ มีบางตัวก็มีอยู่แล้วนะผม เอ้ย ก็รู้แล้วนี่ แต่แบบ ใช้แบบแค่แบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยังใช้ไม่เป็น
เออ แล้วตอนนี้ใช้เป็นยัง
อืมใช้เป็นค่ะ
อ่า หลายๆตัวเลยทั้งทางมือถือเอ้ย ทั้งบางเว็บเอ้ย ถูกป่ะ แต่มี cherry pick เพิ่มขึ้นอีก ถูกป่ะ แล้วก็บางตัวใช้ผิด
ค่ะ
เช่นไป follow
ใช่
อืม ผิดเต็มๆ หาเรื่องโดน โดน โดนสวน
อืมอันนี้ไม่รู้
เออ <laughs> โดนสวน แล้วก็ตัววิเคราะห์ในแอปฟรีๆ eBay ซึ่งก็ได้ทำไปด้วย ซึ่งอันนั้นไม่รู้
ค่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำไม่รู้เลย
นะ ก็มีประโยชน์ สามารถคิดว่ากลับไปน่าจะมีประโยชน์ไหม
อืมมีมาก
อืม นะฮะ ก็น่าจะช่วยได้นะฮะ แล้วก็ ที่ผมเน้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าที่คุณทำมาแล้วที่คุณขายได้บ้างแล้ว การเน้นดูแลลูกค้าเก่าสำคัญแค่ไหนอะ
สำคัญมากค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้ทำเลย
อืมทำบ้างแต่ว่าอย่างที่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ทำ
อืม คือของผมพูดตรงๆนะ เก็บทุกเม็ดไหม
อืม จุ๊บเม็ด
เราเราคิดภาพนะ ถ้าเราเป็น buyer เป็นผู้ซื้อแล้วเจอคนขายอย่างเงี้ย คุณรู้สึกยังไงอะ
<laughs> อืมรู้สึกว่าอยากกลับมาซื้ออีก
ใช่
อืม
แล้วประเด็นคือในในการขายของพูดตรงๆ มันมีการแข่งขันสูง แล้วมีการตัดราคา การ take care ดูแลลูกค้าเก่าทำให้เขารู้สึกว่า ร้านเรานั้นแบบ take care ดูแลเขาดี มันยื้อเขาแล้วคุณก็เห็นตัวอย่างรุ่นพี่ที่แบบว่าคนอื่นตัดราคาแต่เราขายแพงกว่ามีคนซื้อ
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นไปได้ เพราะมันคือการ take care ดูแลปะ
อืมใช่
อ่า บางอย่างที่แบบว่าที่ผมบอกประโยคเล็กน้อยที่แบบทำให้เขารู้สึกประทับใจมันสำคัญแค่ไหนคุณมะ
อืมสำคัญมาก
มันเหมือนมันเหมือนจีบผู้หญิงอะ แบบค่อยๆหยอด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 แล้วมันติดไหม
ติด
เออ อันนั้นแหละเขาต้องหยอดทุกเม็ดทุกเม็ด อ่าโอเคจบหลังขายดูแลลูกค้า ทริคทริคในการ present คุณก็ทำเป็นบ้างนะ แต่ผมเสริมให้ปะ
อ่า ใช่ค่ะ
การการสร้างมูลค่าสินค้าแบบง่ายๆโดยการอัดคลิป มันดีปะ
ดีเพิ่มมูลค่า
ใช่ ถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง story โดยเป็นคลิปเลยหรือ
อืม
หรือการแบบสอนการใช้งานแบบให้เขาเห็นแบบว่ามันตื่นเต้นไหมเป็นมันเป็น movement อ่ะ
อืม
มันรู้สึกเป็นไง ถ้าเราเห็นแบบบางทีเราก็อยากซื้อไหม
ใช่อยากซื้อ
อ่า แล้วก็หลาย ๆ ตัวที่คุณลงขายอยู่มันก็ขาดไปหลายตัวไหม
อืม
ไอ้ที่ตอนลงขายอ่ะที่ผมเพิ่มเพิ่มให้อ่ะที่ผมว่าคุณน่าจะไม่มีไม่มีแล้วไม่มีจริงป่ะ
ใช่ ขาดไปหลายตัว อืมจริง
เออ หลายตัวนะก็น่าคิดว่าน่าจะได้ครบแล้วนะ
ค่ะ
โอเค ก็เข้าห้องแล้ว เดี๋ยววันหลังถ้าได้เจอกันเดี๋ยวค่อยอัปเดตแล้วกัน ถ้าได้ได้ได้ให้มาเจอกันอีกก็ เอาเป็นว่าสรุปให้นิดนึงฮะ สักสิบวิยี่สิบวิก็ได้ว่าคลาสเนี่ยที่แบบเออคนทำแล้วแล้วแบบเออมานั่งนั่งวันเนี้ยมันได้อะไรบ้างอะ
อืม
สรุปให้สั้นๆหน่อย
ก็เอ่อสำหรับคลาสนี้นะคะก็เหมาะสำหรับเอ่อผู้ที่ยังไม่เคยทำ eBay เลยหรือว่าคนที่ทำ eBay มาแล้วเนี่ยก็ควรจะมาเรียนเพราะว่ามันจะมีเทคนิคแล้วก็มี
อือฮึ อืม
tool ต่างๆช่วยเรา อืม
คือบางคนเออนิดนึงบางคนถามที่คุณบอกทูลโมถามว่า ไม่เป็นคอมเลย ไม่ไม่ใช่ไม่เป็นคอม ไม่เป็น eBay เลย ไม่มีพื้นฐานเลย
อืม
ถ้ามีทุนพวกนี้คุณจะทำได้ไหมถ้าตั้งใจ
อืมทำได้นะคะศึกษาได้แล้วก็มันก็ไม่ยากอ่ะ
ใช่ไหมก็คือเหมือนประมาณว่าไอ้ tool เนี่ยมันทำให้แบบไปต่อยอดในความคิดเราปะ
อืมได้
ใช่ไหมใช่ไหม แต่ว่าถ้าไม่มีพื้นฐานคอมไม่ไหวนะ อืม
ต้องมีบ้างนิดนึง
เออ มีนิดนึงนะ ผมไม่ได้สอนคอมนะ ขอให้มีพื้นฐานคอมนะ
ใช่ต้องมีบ้าง
แต่ว่าเออไม่มีพื้นฐาน eBay ไม่เป็นไร แต่ขอให้มีพื้นฐานคอม
บื้อแน่นอน
รับรองตายแน่ ถ้ามีพื้นคอมมาเจอผมตายแน่
บื้อแน่นอน
ตายแต่มาซ้ำได้ มาซ้ำได้ไม่มีปัญหานะ ขอมีพื้นไม่มีพื้นมีพื้นฐานคอม แต่ไม่มีพื้นฐาน eBay ก็คิดว่า
ค่อยๆเป็น
น่าได้แต่ยิ่งคนที่ทำมาบ้างอย่างคุณอ่ะสองเดือน
ทำได้ อืม
คุณนั้นมันสามารถอัพอะไรได้ไหม
ก็อัพได้เรื่องการวิเคราะห์สินค้าค่ะแล้วก็เอ่อเทคนิคในการลงขายอืม
อ่าฮะ อืมแล้วก็เก็บเล็กเก็บน้อยต่างๆ
ใช่
การทำบุญก็สำคัญไหม
อ๋อก็สำคัญนะคะ <laughs> ไม่รู้เลยเนี่ย
อืม <laughs> ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
อ่า ทริคนี้สำคัญนะ อ่า
<laughs>
อีกนิดนึง อีกเรื่องนึง แคตตาล็อกชอบไม่ชอบ
อืมชอบ
ทำไมถึงชอบ ชอบยังมันดียังไงแคตตาล็อกอ่ะพูดนะจ๊ะ
มันไม่ต้องลงทุนก่อนอ่ะ
จับซื้อมือเปล่า
ใช่
อ่า
อืม
ไอเรื่องเวลาก็เข้าใจผิดใช่ไหม ลงผิดเวลาเลย
ใช่
ตอนนี้เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
แคตตาล็อกช่วยเรื่องเวลาได้ปะ
ช่วยได้นะ
เพราะมันเห็นหนึ่งเห็นหมด
อืมใช่เห็นของเราหมดเลย
เห็นทั้งร้านปะ
อืมเห็นทั้งร้าน
แล้วต่อยอดให้สามารถที่จะขยายการขายได้ไหม
ใช่
เปิดโอกาสการขายได้ปะ
ใช่คือสามารถดู demand ได้เอ่อดู product ได้อืม
เพิ่ม demand ดิ เพิ่ม demand ดู product อื่น เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มความต้องการ
ใช่
บางทีเขาเข้ามาดูกำไร
ใช่
อาจจะเห็นอย่างอื่นได้ไหม
อืมเห็นได้
เพิ่มความอยากได้ไหม
อืม
อาจจะขายได้ปะ
จะขายได้มีโอกาสขายมากขึ้น
อ่า อืม นะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะ ครั้งนี้ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ มีแอบสวัสดีด้วย
<laughs>